สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเตรียมตัวเดินทางไกลรถละสองคันหลีและ Forza นะ เดินทางไกลต้องเตรียมตัวยังไง จริงๆคลิปในแนวนี้ผมทำมาหลายคลิปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะมาเรียกว่ารื้อฟื้นแล้วกัน แล้วก็แนะนำสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเดินทางไกล อันดับแรกนะครับ เราก็จะนำรถทั้งสองคันนะครับไปเช็คที่อู่ก่อนนะครับว่ามีอะไรเสียหาย แล้วก็เราจะได้จัดการเปลี่ยนแล้วก็ซ่อมให้เสร็จ โอเคกลับมาที่อู่บ้านสวนนะครับวันนี้ก็เอาน้องเปามาเช็คแทนแม่บ้านนะแม่บ้านเขาติดงานก็เลยส่งพ่อบ้านมาเช็ครถก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอพี่โกลือก่อนนะ
สนิมไปไหนมา
น่าจะภูเก็ตรอบนั้นแหละ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนที่เรามองไม่เห็นนะเนี่ย มันมีคราบ ไอ้พวกนี้น่าจะคราบคราบดินแดง คราบอะไรต่างๆนะที่เราจากการใช้งาน แต่พอมันโดนบังอยู่เงี้ย
อ๋อ อ่ะ
ยังไงถ้าเกิดใครไปทะเลบ่อยๆนะ เปิดออกมาดูมั่ง เพราะว่ามันคือคราบ สนิมจากไอทะเลอ่ะ อย่างน้อยถ้าไปทะเลกลับมาหาน้ำฉีดแล้วก็หาพวกโซแนกหรือว่าสเปรย์หล่อลื่นอะไรสักอย่างชโลมไปนิดนึงเพราะว่ามันคือถาดของแบตเตอรี่ มันคือถาดแบตเตอรี่เลย ถ้าเกิดมันมันผุจนอยู่ๆวิ่งวิ่งไปแล้ว มันขาดออกมา เกิดเรื่องเลยนะ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อันตรายตรงนี้ต้องระวังกันหน่อยฝากเอ่อคนที่ใช้ลีดนะครับคอยหมั่นสังเกตนิดนึงอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพโช้คกันดิหมื่นห้าพันโลจะเป็นยังไง หมื่นห้าพันโล สปริงออกติดดำๆหน่อยดูสีน้ำมันสิ
ว้าว
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ แต่จะไม่ถึงกระดำปีนะ เพราะฉะนั้นรถเล็กๆพวกนี้ที่มันใช้ปริมาณไม่เยอะ ถ้าออกทริปเดินทางไกลบ่อยๆ ควรที่จะ เซ็ตล้างทำความสะอาดใหม่ทุกๆประมาณหมื่นหรือหมื่นห้าพันกิโล แต่ถ้าเกิดคนใช้งานในเมืองเป็นหลักขี่วันหนึ่งสิบยี่สิบโล
อืม
สบายๆเลย เพราะเคยมีลูกค้าลองแกะดูตอน สามหมื่นโล สีน้ำมันยังใสอยู่ เพราะว่าการที่เราไปเดินทางไกลออกทริปเนี่ยโช้คมันขยับตัวอยู่ตลอดเวลานะ
อ่ะ
พอขยับตัวเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดความร้อนสะสม จังหวะนี้แหละที่จะทำให้น้ำมันมันเปลี่ยนแปลงสภาพ
อืม
แต่การใช้งานในเมืองคุณขี่นิดเดียวเองอะแล้วพอคุณก็ไปจอดละ เย็นคุณขี่ใหม่น้ำมันมันได้พักแต่เวลาเราออกทริปเราวิ่งทั้งวัน
อืม อ่า
อย่างน้อยๆต้องมีห้า ห้าถึงเจ็ดชั่วโมงแน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำมันเสื่อมสภาพมีสูงอยู่แล้ว อันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เซ็ตใหม่ ต้องเซ็ตใหม่เพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงเพราะว่ารถมันแบกน้ำหนักเยอะขึ้นจากวันแรกที่เรามาเซ็ตรถมันไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่
วันนี้ของเพียบเลย ปรับปรุงเพิ่มเติมนิดนึงเพื่อให้มันขับดีขึ้น
อ๋อ โอเคครับ
โอเคตามนั้นเดี๋ยวจัดการให้จ้ะ
ครับ วันนี้นะครับเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์นะครับเบนโดนะเป็นสายพานของสกูตเตอร์นะครับก็คือใส่คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาใส่ชุดข้าง แล้วก็มา test ในทริปนี้กันเลยนะครับว่ามันจะทนหรือว่าเป็นยังไงนะครับแล้วมารีวิวท้ายทริปอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใส่สายพานตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่เม็ดใหม่ให้แม่บ้านด้วยนะฮะ อย่างของลีดนะมันก็จะมีหม้อพักน้ำอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็อยู่ในระดับปกตินะครับถ้าเดินทางไกลก็ห้ามขาดนะครับไม่งั้นอันตรายแน่นอนลมยางเราบรรทุกของค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เติมแข็งขึ้นหน่อยแองเจิลคู่นี้นะครับข้างหน้าผมเติมไว้สามสิบสองนะครับข้างหลังสามสิบหกเท่า Forza เลยเหมือนกันเลยก็ประมาณนี้เกี่ยวกับลมยางนะครับระบบไฟก็ตอนนี้เช็คหมดแล้วนะครับเดี๋ยวน้องลีดเดี๋ยวผมจะไปที่โรงงานนะครับจะไปติดชิวหน้าเพิ่มนะครับสั่งไว้ละแล้วก็แหลกข้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะครับก็คือคลิปเดินทางละว่ามันจะเป็นยังไงนะอย่างคันใหญ่นี้ก็เช็คมาหมดละไม่มีอะไรเลยก็คือหลักๆนะครับก็จะมีหนึ่งเลยน้ำมันเครื่องนะหลักๆสองก็เป็นเกี่ยวกับพวกลมยางพวกยางอะไรพวกเนี้ยเช็คดูว่ามีรอยรั่วไหมอะไรอย่างนี้นะถ้ามีรอยรั่วก็รีบไปแก้ดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาระหว่างทางนะแล้วก็ถ้าเป็นรถที่มีแผงหม้อน้ำนะครับก็เช็คระดับน้ำนะครับในอย่างที่สามอย่างที่สี่ก็เป็นพวกระบบไฟระบบไฟต่างๆนะครับของรถอย่างเวฟเงี้ยอ่ะไฟท้ายชอบขาดบ่อยนะครับคือถ้าเอาไปนะก็จะพกหลอดสำรองไว้ด้วยสักหลอดหนึ่งอย่างรถออโต้ก็พกสายพานไว้ด้วยแล้วแต่นะแล้วแต่แต่อย่างผมก็จะพกสายพานสำรองไว้ด้วยนะครับทั้งคู่เลยกันพลาดนะเออแต่จริงๆก็ถ้าเราเช็คมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับตัวรถนะเดี๋ยวผมมาแนะนำอุปกรณ์เสริมนะครับที่เอาไว้ใช้เดินทางไกลเลยนะครับที่มันทำให้เราเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเอาเป็นเครื่องมือก่อนดีกว่าเครื่องมือที่ผมพกไว้ด้วยนะครับก็จะมีพวกคีมหกเหลี่ยมไขควงก็พกไว้เฉยๆเผื่อได้ใช้นะครับมีเชือกนะครับมีเชือกลากที่เคยลากรูสภามีตัวแทงหนอนนะครับแล้วก็ปั๊มลมปั๊มลมไฟฟ้านะครับใช้ได้นานมากแบตอึดนะฮะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมไปนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาขวดใส่น้ำมันเครื่องนะครับอันนี้มันเหลือประมาณ ศูนย์จุดสอง ลิตรนะก็จะพกไปเอาไว้เติมคันใดคันหนึ่งหรือว่าถ้ามันไม่หายก็ดีส่วน Forza นะครับมีอะไรบ้างตอนนี้นะที่จับมือถือนะครับลงใต้ฝนตกแน่นอนตัวนี้ก็จะกันละอองน้ำนิดหน่อยนะครับก็คือใช้ในการดู จี พี เอส นะครับส่วนมากจะใช้กลางคืนนะเพราะว่ากลางวันมันมันค่อนข้างร้อนตัวนี้มันลมมันไม่ค่อยพัดนะครับก็จะมีตัวนี้ที่สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะ อันนี้ก็เป็นที่พักคันเร่งนะครับ เวลาเมื่อยมือ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ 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 จะเป็นคล้ายๆกับตัวล็อกคันเร่งเลย อันนี้พัก อันนี้ล็อก ล็อกคือก็คือเราบิดอยู่ใช่ไหมงั้นเราก็ล็อกตัวนี้ ปุ๊บ คันเร่งมันจะเดินต่อนะครับ แต่ข้อเสียคือมัน ถ้าสมมติเราเบรกฉุกเฉินอาจจะตกใจนิดนึงนะ เพราะว่ารถมันยังไปอยู่อะไรอย่างงี้ แต่ถ้า ถ้าแบบยาวๆจริงๆนะ ผมแนะนำใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็มีขายในช็อปนะครับ ในช็อปถูไถ แต่ว่าตอนนี้ของน่าจะหมด เพราะว่าคนสั่งเยอะมากนะครับ ก่อนสงกรานต์แล้ว นี่ตัวนี้ที่วัดลมยางนะครับ เปิดให้ดู นี่ ที่วัดลมยางจะบอกอุณหภูมิ บอกลมยางนะครับ อันนี้มันต้องเคลื่อนรถก่อนนะครับ มันถึงจะกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็คือเราเติม สามสองสามหก ไว้เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะติดให้ลีดด้วยก่อนออก เพราะว่าสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวยังไม่มีเวลาติดนะครับ เวลาชาร์จนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ปกติจะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ แต่ว่าอันนี้เราให้พี่ชิว ซี วี จี นะครับ ช่วยเปลี่ยนให้เป็นแบบหัวเสียบเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียบไอ้ที่จุดบุหรี่อีกทีหนึ่งนะ มันวุ่นวาย ตัวนี้เป็น Quick Charge นะครับ ชาร์จเร็วมากๆเลย ก็คือเราขับประมาณชั่วโมงกว่าๆนิดๆแป๊บเดียวมือถือเต็มเลยนะครับ อ่า ส่วนต่อไปที่เราเตรียมนะครับ ก็คือเป็นกระเป๋านะ อันนี้โคตรสะดวกเลยเป็น Chat เอส ซี ยี่สิบห้า นะครับ เป็นกระเป๋าที่ผมเรียกมันว่า Quick Service ละกัน เปลี่ยนแบตกล้องใส่มือถือหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ โคตรสะดวกเลย แบบไม่ต้องเปิดใต้เบาะ เออ เนี่ย เนี่ยอุปกรณ์อะไรเงี้ย ใส่ไว้นี้ได้หมดเลย แล้วก็หยิบง่ายอะ เสื้อกันฝนก็หยิบง่าย เวลาชาร์จแบตนะครับ ก็ ต่อออกต่อตรงออกจากนี้ก็ได้เหมือนกัน มาเสียบในนี้นะครับ ตรงนี้ก็วาง iPad ได้เลยนะ ถ้าอยากดูแมปหรืออะไรก็วางบนนี้ได้เลย เป็นซองใสๆซึ่งมันกันน้ำนิดหน่อยนะครับ แต่กระเป๋าเนี้ยมีที่กันน้ำให้ด้วยนะครับ มี มีซองกันน้ำให้อยู่แล้ว ก็คือถ้าฝนตกก็คุมเลย จบ ประมาณนี้ของ Forza นะครับ ไฟก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ตั้งไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาตั้งของลีดอีกหน่อยนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปรับตำแหน่งไฟอีกนิดนึงนะครับ ให้มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่เข้าตาผู้ร่วมทางด้วยนะ แม่บ้านมาแล้วเว้ย ตอนนี้น้องเปาก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ ไป
เย้
จัดการชิวหน้ามานี่ น่ารักน่ารัก เหมือนอีแดงเลยนี่ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดหน่อยนะ เพิ่งออกจากโรงงานมาเลย แคทบาร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือไปติดที่วางแก้วมา นี่ โอเค คือตอนนี้เราเพิ่งเอามานะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้จะตั้งไฟแป๊บนึงนะครับ พอดีไฟมัน มันยังไม่ได้ระดับนะ เมื่อกี้ลองเปิดดู แล้วก็จะยกของขึ้นรถแล้ว เพราะตอนนี้ของเสร็จหมดละ นี่นะ ก็สองคันนี้ เอารถออกมา ตั้งไฟก่อน เอาหมวกเขาออก ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบนะครับ เรายังเตรียมรถไม่เสร็จเลย เราต้องตื่นตีสามกันนะ ไหนเราขนอะไรไปบ้างคะ
โอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกอง
<laughs>
คือรถจะไม่มีพื้นที่ที่จะแทรกได้แล้วอ่ะ
เอามาดูใต้รถ Forza นะ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ช่วยเหลือของรถนะครับ แล้วก็มีเสื้อกันฝนอยู่ในนี้ ใต้เบาะคันนี้ก็จะมีเต็นท์เนาะ
ใช่
พวกเต็นท์ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่รองนอนผูกไปกับแหลกข้างนะ เสื้อผ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะจัดลงใต้เบาะ Forza ได้หมด ฟินจะไว้ไหนคะ
เพราะว่าจะพิงเนี้ย
งั้นก็อ๋อ
มันไม่ใช่เบาๆเลยนะสองที่
เอาไปไว้บนกระเป๋าเหลือง ใส่รถเขาไปจะได้ไม่หนัก ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวตัวเองก็ต้อง
เที่ยงคืนแล้วครับ ในเวลาแล้วทุกคน เดี๋ยวเหลือในบ้านหน่อยหนึ่งนะครับ อุปกรณ์กล้องนะครับ แล้วก็หมวกนิดหน่อย พอดีได้หมวกมาใหม่ด้วย ต้องย้ายบลูทูธอีกนะครับ ยังไม่ได้ย้ายนะ รถก็เสร็จหมดแล้วแหละ เหลือชุดกันฝนนะครับ ในกล่องก็หมดละ ไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็ผูกไปหมดแล้วนะฮะ ข้างนอกครบเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือข้างในนิดหน่อยนะครับ ก่อนเดินทางก็อุปกรณ์ safety นะครับ หมวกใบใหม่นะครับ ต้องขอบคุณชาร์กนะ บอกเลยว่า ใจดีมากๆเลยครับ เป็นผู้สนับสนุนในทริปนี้ อย่างเป็นทางการเลยนะ โอ้ แล้วแบบหมวกสวยมาก ชอบชอบ ก็เป็นรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนลายนะ เดี๋ยวเราแม่บ้านติดบลูทูธเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะนอนละ สำหรับการเตรียมตัวนะครับ ก็อย่างที่ผมหนึ่งเลยคนพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครับ รถก็ต้องพร้อมด้วยเช่นกันนะครับ วางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ ว่าจะไปไหนบ้าง มีจุดพักที่ไหนระหว่างทางนะฮะ ดูเอาในแผนที่นะ แม่บ้านมีอะไรจะฝาก
แล้วก็ก่อนออกเดินทางแล้วเราต้องมีเวลาเตรียมรถสักสักประมาณสองถึงสามวันอะน่าจะได้เพราะว่าอันนี้เราเตรียมเต็มที่แค่สองวันเนาะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่กำลังจะเดินทางครั้งแรก โอเค ก็แนวทางของพวกเราก็ประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามชมคลิปหน้ากันนะว่าเราจะเดินทางเป็นยังไง บรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงนะครับ มาติดตามชมกันเลย